แปด นัคคระวินเทยสูตรว่าด้วยพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านนครวินทะ สี่ร้อยสามสิบสี่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ของชาวแคว้นโกศลชื่อนครวินทะ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านนครวินทะได้ทราบข่าวว่า ท่านพระสมณโคดมผู้เป็นสักยบุตร เสด็จออกผนวดจากสักยะตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จถึงนครวินทะโดยลำดับ ท่านพระโคดมนั้น มีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ควรฝึกได้ อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง ครั้งนั้นพราหมณ์ และคหบดีชาวบ้านนครวินทะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ บางพวกถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกทูลสนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกประนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง แล้วนั่งณที่สมควร บางพวก ประกาศชื่อและโคตรในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกนั่งนิ่งอยู่ณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านนครวินทะว่า สมณพราหมณ์ผู้ไม่ควรสักการะ สี่ร้อยสามสิบห้า พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ถ้าอัญญเดียรถีปริพาชกถามท่านทั้งหลายอย่างนี้ว่า พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย สมณพราหมณ์เช่นไร อันท่านทั้งหลายไม่ควรสักการะ ไม่ควรเสพ ไม่ควรนับถือไม่ควรบูชา ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์เหล่าใด ยังไม่ปราศจากราคะ ความกำหนัด ยังไม่ปราศจากโทสะความขัดเคือง ยังไม่ปราศจากโมหะความลุ่มหลง ในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา มีจิตยังไม่สงบในภายใน ประพฤติไม่สม่ำเสมอทางกาย ทางวาจา และทางใจ สมณพราหมณ์เช่นนี้ไม่ควรสักการะ ไม่ควรเสพ ไม่ควรนับถือไม่ควรบูชา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าแม้เราทั้งหลายจะยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ และยังไม่ปราศจากโมหะในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา มีจิตยังไม่สงบในภายใน ยังประพฤติไม่สม่ำเสมอทางกาย ทางวาจา และทางใจ เพราะเราทั้งหลายไม่เห็นแม้ความประพฤติที่สม่ำเสมอนั้นที่สูงสูงขึ้นไปของสมณพราหมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้นจึงไม่ควรสักการะ ไม่ควรเคารพ ไม่ควรนับถือไม่ควรบูชา สมณพราหมณ์เหล่าใดยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะในเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สมณพราหมณ์เหล่าใดยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะ ในกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สมณพราหมณ์เหล่าใดยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น สมณพราหมณ์เหล่าใดยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะ ในโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย สมณพราหมณ์เหล่าใดที่ยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะ ในธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ มีจิตยังไม่สงบในภายใน ประพฤติไม่สม่ำเสมอทางกาย ทางวาจา และทางใจ สมณพราหมณ์เช่นนี้ไม่ควรสักการะ ไม่ควรเคารพ ไม่ควรนับถือ ไม่ควรบูชา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าแม้เราทั้งหลายก็ยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะในธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ มีจิตที่ยังไม่สงบในภายใน ยังไม่ประพฤติสม่ำเสมอทางกาย ทางวาจาและทางใจ เพราะเราทั้งหลายไม่เห็นแม้ความประพฤติที่สม่ำเสมอนั้น ที่สูงสูงขึ้นไป ของสมณพราหมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นสมณพราหมณ์เหล่านั้นจึงไม่ควรสักการะ ไม่ควรเคารพ ไม่ควรนับถือ ไม่ควรบูชา พราหมณ์คหบดีทั้งหลาย ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้เถิด สมณพราหมณ์ผู้ควรสักการะ สี่ร้อยสามสิบหก พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ถ้าอัญญเดียรถีปริพาชกถามท่านทั้งหลายอย่างนี้ว่า พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย สมณพราหมณ์เช่นไร อันท่านทั้งหลายควรสักการะ ควรเคารพ ควรนับถือ ควรบูชา ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา มีจิตสงบในภายใน ประพฤติสม่ำเสมอทางกาย ทางวาจาและทางใจ สมณพราหมณ์เช่นนี้ควรสักการะ ควรเคารพ ควรนับถือ ควรบูชา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าแม้เราทั้งหลายยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา มีจิตยังไม่สงบในภายใน ยังประพฤติไม่สม่ำเสมอทางกาย ทางวาจาและทางใจ เพราะเราทั้งหลายเห็นแม้ความประพฤติสม่ำเสมอนั้น ที่สูงสูงขึ้นไปของสมณพราหมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น จึงควรสักการะ ควรเคารพ ควรนับถือ ควรบูชา สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะในเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะปราศจากโมหะในกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ ในโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย สมณพราหมณ์เหล่าใดปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ ในธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ มีจิตสงบในภายใน ประพฤติสม่ำเสมอทางกายทางวาจาและทางใจ สมณพราหมณ์เหล่านี้ควรสักการะ ควรเคารพควรนับถือควรบูชา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าแม้เราทั้งหลายยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะ ยังไม่ปราศจากโมหะในธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ มีจิตยังไม่สงบในภายใน ยังไม่ประพฤติสม่ำเสมอทางกาย ทางวาจาและทางใจ เพราะเราทั้งหลายเห็นแม้ความประพฤติสม่ำเสมอนั้นที่สูงสูงขึ้นไปของสมณพราหมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นจึงควรสักการะ ควรเคารพควรนับถือควรบูชา พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญาเดรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้เถิด ปฏิปทาของผู้ไม่มีราคะ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย อัญญาเดียรถีปริพาชกถามท่านทั้งหลายอย่างนี้ว่า ก็ท่าทางและการปฏิบัติของท่านผู้มีอายุทั้งหลายเป็นอย่างไร จึงเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายกล่าวถึงท่านผู้มีอายุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ เหล่านั้นเป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ เป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ เป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะแน่แท้ ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า จริงอย่างนั้น ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น ย่อมใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่าดงอันเป็นที่ไม่มีรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ซึ่งคนทั้งหลายเห็นแล้ว เห็นแล้วจึงพึงยินดี ย่อมใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่าดงอันเป็นที่ไม่มีเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู ซึ่งคนทั้งหลายฟังแล้ว ฟังแล้วพึงยินดี ย่อมใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่าดงอันเป็นที่ไม่มีกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก ซึ่งคนทั้งหลายดมแล้ว ดมแล้วพึงยินดี ย่อมใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่าดงอันเป็นที่ไม่มีรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ซึ่งคนทั้งหลายลิ้มแล้ว ลิ้มแล้วพึงยินดี ย่อมใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่าดงอันเป็นที่ไม่มีโผฏฐัพพะ ที่พึงรู้แจ้งทางกาย ซึ่งคนทั้งหลายสัมผัสแล้ว สัมผัสแล้วพึงยินดี ท่าทางและการปฏิบัติของท่านผู้มีอายุเหล่านี้แล เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย กล่าวถึงท่านผู้มีอายุได้อย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น เป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ เป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ เป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะแน่แท้ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบอัญญาเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์และคหบดีชาวนครวินทะ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์เหล่านี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงจำ ข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต นัครวินทยสูตรที่แปดจบ